สี่เขื่อนหลักรับน้ำไม่ไหวแล้วแจ้งเตือนอพยพก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่องแอดมินฝากช่องเตือนภัยพิบัติด้วยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่คมปาสุได้รับอิทธิพลกันไหมบริเวณพื้นที่ไหนที่มีฝนตกทั้งวันทั้งคืนติดต่อกันต่อเนื่องนานหลายวันหรือบริเวณพื้นที่ไหนฝนแค่รินรินปรอยๆเท่านั้นพื้นที่ไหนไม่ได้รับผลกระทบเลยก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ซึ่งนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวแอดมินจะเดี๋ยวแอดมินจะพามาดูในด้านของกองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้เฝ้าระวังสี่เขื่อนใหญ่ที่น้ำเกินความจุด้านบิ๊กป้อมสั่งควบคุมลดผลกระทบท้ายเขื่อนด้านนายชยานเมืองสงรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติในฐานะเลขานุการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช ได้เปิดเผยว่าจากการคาดการณ์สภาพอากาศตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับสิบห้าตุลาคมจนถึงสิบเจ็ดตุลาคมร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงอย่างต่อเนื่องพัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเพิ่มมากขึ้นมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคตะวันออกและภาคใต้นะครับซึ่งจากการประเมินปริมาณน้ำที่ไหลเข้าอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่พบว่ามีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เสี่ยงที่จะมีปริมาณน้ำเกินความจุจากการคาดการณ์ปริมาณน้ำที่จะไหลลงอ่างเก็บน้ำเพิ่มเติมสะสมนะครับสามวันล่วงหน้าจำนวนสี่แห่งได้แก่อ่างเก็บน้ำทับเสลาจังหวัดอุทัยธานีโดยปัจจุบันมีปริมาณน้ำอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสองล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เกินแล้วนะครับความจุของอ่างอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของความจุคาดว่าจะมีน้ำไหลลงอ่างสะสมเพิ่มเติมเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรอ่างกระเสียวจังหวัดสุพรรณบุรีปริมาณน้ำ สองร้อยเก้าสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของความจุคาดการน้ำไหลลงอ่างเพิ่มขึ้น สิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรอ่างเก็บน้ำขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายกปริมาณน้ำ สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของความจุคาดการน้ำไหลลงอ่างเพิ่ม สิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรและอ่างนฤบดินทรจินดาจังหวัดปราจีนบุรีปริมาณน้ำ สามร้อยเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเกินความจุของอ่างทั้งสี่อ่างแล้วนะครับในขณะนี้โดยคาดการน้ำไหลลงอ่างเพิ่มขึ้น สามสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรพร้อมกันนี้นะครับยังต้องเฝ้าระวังในด้านของอ่างเก็บน้ำขนาดกลางที่มีปริมาณน้ำมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคเหนือกำแพงเพชรภาคกลางลพบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลยอำนาจเจริญชัยภูมิมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ส่วนภาคตะวันออกจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี จันทบุรี ตราด ปราจีนบุรี สระแก้ว ด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ ได้สั่งการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติประสานและแจ้งเตือนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พิจารณาวางแผนบริหารจัดการน้ำในอ่างเก็บน้ำและลำน้ำให้สอดคล้องกับสถานการณ์ เพื่อลดผลกระทบจากน้ำในอ่างเก็บน้ำที่จะล้นเข้าท่วมพื้นที่ท้ายอ่างเก็บน้ำนะครับ
หายแล้วครับ น้ำท่วมครับน้ำท่วม
ให้น้อยที่สุดตรวจสอบเสถียรภาพและความมั่นคงของตัวเขื่อน
กำลังช่วยเหลือคนอยู่ครับตอนนี้ น้ำท่วมตั้งแต
รวมทั้ง่ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนบริเวณพื้นที่เสี่ยงให้ทราบและ
ปางมหันลงมาถึง บ้านนาโตแล้วก็อันนี้
เตรียมความพร้อมรับมือลดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินให้ได้มากที่สุด
บ้านเล่าลิ้วครับหมู่สิบสี่ตำบลแม่สลองครับ
ซึ่งในช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะครับ ก็ได้มีการประชุมหารือกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เพื่อซักซ้อมปรับเพิ่มการระบายน้ำที่เขื่อนบางลานจังหวัดยะลา เพื่อเพิ่มพื้นที่อ่างเก็บน้ำรองรับปริมาณน้ำในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่จะมาถึงนะครับ คาดว่าจะมีฝนปริมาณเพิ่มขึ้น พร้อมทบทวนการบริหารจัดการพื้นที่น้ำในอ่างเก็บน้ำลดผลกระทบต่อประชาชน
มิเตอร์ไฟต่ำ จมน้ำไฟจะมา
โดยกองอำนวยการน้ำแห่งชาติจะติดตามประเมินสถานการณ์ของอ่างเก็บน้ำทั่วประเทศอย่างต่อเนื่องประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มันไม่หัวตัดไปก่อนอันตราย อืม
พิจารณาบริหารจัดการให้สอดคล้องกับสถานการณ์นะครับ เพื่อป้องกัน รวมถึงแก้ไขปัญหาให้คลี่คลายลงบรรเทาผลกระทบความเดือดร้อนทุกพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับผม ประกาศจากกองอำนวยการน้ำแห่งชาตินะครับ ส่วนในด้านของการพยากรณ์อากาศประจำวัน โดยในวันนี้นะครับบริเวณภาคเหนือทางตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักมากบริเวณภาคตะวันออกนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย ก็ต้องเฝ้าระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักปริมาณฝนสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในระยะ หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับ ขอให้จับตาในด้านของร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงอย่างต่อเนื่อง พัดปกคลุมประเทศไทย โดยนะครับฝนจะเพิ่มมากขึ้นบริเวณภาคเหนือในวันนี้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เรียบร้อยหมดใจพักเลยเนี่ยเนี่ยอันนี้บ้านบ้านแม่ผมเลย
จะมีฝนตกหนักบริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่
ตีกระจายหมด
ตากพิษณุโลก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนเพิ่มมากขึ้นแปดสิบเปอร์เซ็นต์
แก๊ส อืม
และจะมีฝนตกหนักบริเวณอุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีส่วนภาคกลางในวันนี้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากเน้นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ทะเลจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากเน้นระนองและพังงา ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ตั้งแต่กระบี่ลงไป บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในวันนี้ฝนเพิ่มมากขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักในบางเขตบางพื้นที่เข้ามานะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ระมัดระวังและเตรียมตัวเตรียมใจ ในด้านของฝนนะครับที่จะเข้ามาในวันนี้ และหลังจากนั้นอีกไม่นานประเทศไทยของเราก็จะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการนะครับ ในช่วงนี้ขอให้อดทนกันไว้ก่อนนะครับ โดยเฉพาะแม่ค้าแม่ขายในการทำงานในช่วงนี้ก็ต้องมีอุปสรรคกันบ้างนะครับผมแอดมินขอเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่ หรือบริเวณพื้นที่ไหนที่ยังมีน้ำท่วมขังอยู่แอดมินก็ยังเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับ บริเวณพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝนแอดมินก็ขอให้ฝนไปตกบริเวณนั้น สุดท้ายนี้แอดมินขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงห่างไกลจากโควิด รวมถึงนะครับ มีโชคมีลาภกันทั่วหน้านะครับ ในวันนี้ สิบหก ตุลาคมขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะครับ ผมขอบคุณครับ เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร